โอ้โห นี่นะครับผมเราจบเกมแล้วนะฮะ จบเกมแล้วก็เริ่มเกม auto ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นอะไรที่โคตรตึงมากเลยนะครับผมนะสำหรับ Attack Hub นะฮะ ไม่น่าเชื่อครับผมว่ามันจะมีไก่ตันนะฮะที่เป็นตัวฟรี แล้วก็เป็นตัวภาษาไทยที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยเราทำนะฮะ วันนี้ฮะเราจะมาแจกสคริปต์ map Blue Lock นะครับผมที่เป็นฟังก์ชันไก่ตันนะฮะ นี่ตอนนี้นะครับผมเรากำลังรันสคริปต์แล้วนะฮะ นี่ execute ไปเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็มันจะรันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตนะฮะว่ามันเป็นภาษาไทย 100% นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานะครับผมจะมาดูวิธีการเล่นสคริปต์ตัวนี้กันนะฮะ นี่นะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ มันเป็นภาษาไทยนะฮะ เปิดฟังก์ชันฟาร์มนะฮะ เห็นไหม ตั้งค่าให้เสร็จก่อนนะฮะ แล้วค่อยเปิดนะครับผม แล้วเรานะครับผมพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ทำการเปิดฟังก์ชันฟาร์ม แล้วก็เปิด auto รับบอลนะครับผม เอาง่ายๆคือเปิดให้หมดไปเลยนะครับ เปิดหมดแล้วครับผม เห็นไหมว่าตอนนี้มันเริ่มเกมเองนะครับผม เหลือเชื่อนะครับผมว่ามันทำงานจริงๆนะฮะไก่ตันนะ นี่นะครับผมแบบเริ่มเกมเองอ่ะ มันโคตรตึงอ่ะครับผม เราจะพยายามเตะนะครับผมตอนนี้ เตะครับผมเตะเข้าโกหรือเปล่าฮะ เหลือเชื่อครับผมทุกคนมันทำได้ยังไงวะเนี่ย เห็นไหมครับผมมันคือไก่ตันน่ะ และหลังจากนะครับผมเราจบเกมไปแล้ว มันก็จะทำการเริ่มเกมฟาร์มให้เรานะครับผมไปเรื่อยๆนั่นเอง ประมาณนี้เลยนะครับผม ถือว่าใช้งานได้จริงนะฮะสำหรับตัวนี้ โอ้โห ดูนี่สิครับผม แบบเตะเข้ารัวๆเลยนะครับผม มันเป็นไปได้อย่างไรครับเนี่ย ตึงเกินนะฮะ มันคือไก่ตันครับผมทุกคน นี่ครับผมอยู่เฉยๆก็ได้ถ้วยทองมาครองนะฮะ งงมากครับผม